อุปกรณ์ไม่มี ไม้ก็ ยาวๆก็ไม่มีเอา ถึงต่อเนี่ย โอ้ ไม่แน่ใจ เป็นไงบ้าง โอ้โห มีเม็ดใหญ่ไหม เนี่ยตอนนี้ผมก็ ใส่ถุง นะทั้งหมดแล้วเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ เจาะรูไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับวันนี้เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งมาสวน มันร้อนมากๆร้อนสุดๆจนอยู่บ้านไม่ได้วันนี้ ก็เลยมาสวน หากิจกรรมอย่างอื่นทำนะ ร้อนจริง เพลงก็เสียงดังมากเลยไม่รู้เข้า YouTube จะเป็นไง เพลงก็เสียงดังมากนะ ไม่รู้ว่าเข้า วี โอ จะเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้เขาเปิดอะไรกัน วันนี้จะมาสอย สอยมดแดงนะครับ ดูที่ว่าจะได้หรือเปล่า ต้องพูดร่ำทำเพลงแล้ว ซัดเลยหนึ่งลังก่อน ใช้ถังเอานะครับ อุปกรณ์ไม่มี ไม้ก็ ยาวๆก็ไม่มีเอา ถึงต่อเนี่ย โอ้ ไม่แน่ใจเลยว่าจะได้ไหมทางนี้ เพื่อนๆลมมาทางนี้เต็มๆเลย โอ้โหมดมาเต็มหัวแล้วครับตอนนี้ โอ้ ไม่รู้ไข่เยอะไข่มากไข่น้อยเพราะว่า มีต้นมะม่วงต้นเดียวนะแถวนี้ ที่มีมดแดงมีครับไข่มันน้อย ดู ไข่แงบไข่แงบโอ้ยอย่างเยอะเหมือนกันนะนี่ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ตักแดดแป๊บนึง นี่หลายลังเลยนะ เดี๋ยวลองหาอีกเรื่อยๆครับ ไปสอยอันอื่นก่อนเนาะ นู่นครับบนนู่นอีกเดี๋ยว โอ้ย กินของแซ่บมันต้องเสี่ยงครับ โอ้โห ไม่ได้มืออาชีพเลยนะเนี่ย เอานี่อีกรังหนึ่งนะ เป็นไงบ้าง ไปเอาไปปล่อย แม่มันคืนต้น อ้าว หลุดเลยทีนี้ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเทใส่เลย เอาน้ำเทใส่น่าจะดี เราจะน็อกน้ำมันทั้งหมดเลย ไป โอ้ย อุ้ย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 กัดอีกแล้ว หนีใกล้ๆก่อน โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดู มันเป็นไข่แบบนี้นะเห็นไหม เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไข่อย่างเงี้ย ขาวๆเงี้ยเต็มไปหมดเลยไข่เล็กๆอ่ะ น่าจะกินได้อยู่ นอกน้ำไปเลย ทั้งแม่มันนี่แหละ เดี๋ยวก็ ไปทำต่อที่บ้านครับ น็อกใส่น้ำเดี๋ยวใส่ถุงไปทั้งหมดเลยนะเนาะทั้งแม่มันนี่แหละ กินหมดนี่แหละแซ่บ ต้องหาปลาหรือเปล่าเพลงวันนี้เขาเปิดดังมากนะ ผมดูก็รู้แล้วมันเออมันมีเยอะมากเลย <coughs> รังใหญ่ๆนะเพราะเป็นต้นไม้ต้น เดียวนะในเนี่ยที่ว่ามดแดงมาทำรังเหมือนกับเราเลี้ยงไว้แหละ แต่มันก็ยังไม่ ไข่มันยังไม่มีอ่ะมีเล็กๆเงี้ยไม่แน่ใจว่ามันต้องรอให้โตกว่านี้หรือ มันเลยมาแล้วก็ไม่รู้ <laughs> มีรังใหญ่ๆบนต้องหาไม้ไผ่ยาวๆสอยอีกนะ โอเคเดี๋ยว ถ้าได้หาปลาได้ก็ต้มใส่มดแดงเจ๋ง ไม่รู้ได้เปล่านะครับ ลุ้นกันต่อแต่เพลงมันดังอะผม กลัวว่ามันมีปัญหาเวลาลงไปติดลิขสิทธิ์อะไรเขาเขาไม่รู้เปิดทำอะไรกันตอนนี้ก็ บ่ายสามแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็ ใส่ถุง นะทั้งหมดแล้วเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ เจาะรูไว้ด้วยนะครับนี่ ให้น้ำมันออกตอนนี้ก็ โอ้เต็มเต็มละเนื้อเต็มเต็มละโอ้โหไข่เยอะเหมือนกันนะ ทำอะไรกินดีก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวต้องหาปลาหรือเปล่า ที่ก็ แก้ง่วงนะครับมันหยุดพักผ่อน โอ้ย มดแดงกัดซะ กินมะม่วงก่อน ลง มาหาปลาดูครับ ไอ้ขนลุก อยู่สวนนี่ก็ยังชั่วหน่อย เพลงมันก็ดังมากนะจากชุมชนผมก็เลย ไม่รู้ทำไงถ่ายบ้างหยุดบ้าง เนี่ยลองตกปลาดูครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เมื่อวานก็เอาผักตบชวาขึ้นบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้นะ แทบตายเหมือนกันนะแค่เนี้ยตอนนี้ก็เหลือกลางกลางลอยไปลอยมาตกปลายากแล้วเนี่ย อาหารก็นานแล้วนะเหม็นแล้ว รู้ได้ผลหรือเปล่า เพลงก็เปิดดังไงผมก็กลัว โดนลิขสิทธิ์เข้าเนาะ ไม่เป็นไรมั่งเนาะ เราไม่ได้ตั้งใจ เปิดเพลงเองนี่เขาเปิด โอ้โห นู่นเลยนะ โอ้ไปไม่ไกลเนี่ยเห็นไหม ครั้งแรกก็เกี่ยวผักตบแล้ว ผักตบมันเยอะมันลอยไปลอยมาตอนนี้ มันร้อนครับเงียบอยู่นะ อะไรจะเงียบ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  ได้บวบอีกสอง มันร้อนเนาะมันตอนต้นตอนเย็นๆหรือเปล่า โอ้วันนี้ได้กับข้าวเยอะเลยนะมาสวนครับ ผักตบมันพาสายไปแล้ว ดู โอ้ผักตบเยอะ ทำไม ไม่กินนะดูดิ โอ้ทีเนาะ <coughs> มันเงียบๆนะครับ แต่ มัน ก็กิน จิกจักจิกจักเนาะมันต้องค่ำกว่านี้ผมว่านะ ยังไงวันนี้ก็ได้เมนู <coughs> มดแดงแล้วเดี๋ยวหาว่ากินกับอะไร จริงอ่ะเดี๋ยว อาจจะแดดร่มลมตกกว่านี้เดี๋ยวเรามาตกปลาทำเมนูนะ เนี่ยมดแดงนี่แหละ ต้มใส่ปลา มันขี้แซบเนาะ <laughs> พูดไว้ก่อนไปไม่ได้เลย เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับเพลงก็ดังเหลือเกิน เสียงสงบแล้วนะครับ แบบไมค์ไปแล้ว หลังจากที่มาสอยมดแดงนะครับก็เอาไปเก็บที่บ้านนะ มันร้อนจัดนะครับผมก็รอ เวลาให้มันค่ำนะ ก็เลย ถึงเวลาละ ปลา หาปลา โอ้โห มดแดงได้เยอะเหมือนกันนะลอง เอาไปไว้ที่บ้านจริงๆเนาะ ไข่ทั้งไข่ทั้งแม่มันอะ มันไม่มีเม็ด เป็นไข่ใหญ่เนาะ มันน่าจะยังไม่ถึง เวลานะผมว่าหรือ เราสอยตอนหลังมันก็ไม่ไม่สอยตอนหลังนะช่วงนี้มันก็เขาก็ขายกัน มันต้อง ดูยังไงว่า มันถึงเวลาไข่ ไข่ใหญ่ๆอ่ะเออ เราก็ไม่รู้ ดูดิ โอ้ลมด้วยนะเนี่ย เราจะ เมนูนี้ก็เด็ดนะครับเมนูไอ้ ต้ม ต้มปลาใส่มดแดงอ่ะเออ ยังไม่ได้ปลาเลย พูดไปก่อนละมันจะมานไหมเนี่ย มาละนกกวักเพื่อนเรา มัน แลจะเงียบเงียบ เงียบปิดเงียบปิด เอ๊ะทำไมมันไม่กินเลย เบอร์หมด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งไม่ได้ก็ หาอย่างอื่น ตอนนี้ได้มดแดงไปแล้ว พูดไว้ก่อนหรือเปล่าฮะ ปลาไม่กิน เงียบเงียบไม่กินเลย เดี๋ยวหาอย่างอื่น ทำดีกว่า เสียงกบร้องเฮ้ยสงสัยฝนจะตกหรือเปล่า นะครับ วันนี้ก็ ก่อนกลับดีกว่า ขอไปดูรอบตรงนี้หน่อย สองวันละ วันนี้เราก็ได้มดแดงมาละ ตรงนี้น้ำจะแห้งไปแล้วนะถ้าฝนไม่ตก วันนี้มันจะได้ปลาไหม โอ้ยเพื่อนๆมีปลามีอะไรเข้าเปล่าเนี่ย ขังไว้สองสามวันแล้วเนี่ย ไม่มีครับ เหมือนกับว่า น้ำมันแห้งมาไปหลบอยู่แถวใต้ผักบุ้งล่ะ ถ้ามันแห้งกว่านี้ก็คงไม่รอดเนี่ยต้องวิทย์ปลาเนาะ ก็ ตอนนี้ก็ รอดูไปก่อนเราก็ไม่มีเวลาเนาะว่าจะมาวิทย์ปลาหลายรอบแล้วนะครับ ไงก็ โอ้โหอะไรบาดมือเนี่ย เลือดไหลเลยไป เดี๋ยวเรามาเจอกันครับเพื่อนๆว่า วันนี้ปลาคงไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเราได้ อาหารจาก มดแดงแล้วเนาะ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวจะหาเมนูนะครับ ว่า จะทำอะไรดี นะตอนเย็นๆนะครับ แล้วเจอกันเพื่อนๆตอนนี้ก็ อากาศมันแรงนะโอ้อะไรบาดมือเนี่ย แล้วก็เดี๋ยว เรามาดูว่า จะทำอะไรต่อเพราะตอนนี้น้ำแห้งปลา หญ้าขึ้นรกเต็มว่าจะมาปลูกไอ้ผักก็ปลูกไม่ได้ครับน้ำแห้งเหลือเกินนะฮะ แล้วก็อาหารวันนี้ก็เป็น มดแดงแน่นอนหรือยังไง ไม่รู้จะทำไงกินนะตอนนั้นเพราะอาจจะมาคั่วพอแล้ว คั่วกินก็พอละมาเดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนๆ